สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเบนฟิก้ากับฟอร์มสุดคลั่งที่ไร้ความปราชัย ในฤดูกาลนี้ครับลูกทีมของคอเก้เคซุสครับแห่งทีมเอสตาดิโอดาลุสนั้นผลงานดีมากๆสำหรับเบนฟิก้าทีมนี้ครับพวกเขาเนี่ยชนะกันมา7เกมในลีกติดต่อกันมาแล้วนะครับแล้วก็ไร้พ่ายในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึง6เกมต่อกันตอนนี้เนี่ยพวกเขาชนะมา11เกมจาก13เกมที่ลงเตะในซีซั่นนี้ไปแล้วนะครับแถมพวกเขาเนี่ยยังไร้พ่ายในเกมลีกติดต่อกันมา15เกมติดต่อกันแล้วอีกด้วย โดยการให้แพ้เกมสุดท้ายของเบนฟิก้าทีมนี้ครับในเกมลีกเนี่ยคือเกมที่27ของฤดูกาลครับเป็นเกมที่พ่ายแพ้ต่อคิวบิเซนเต้ไป 2-1 เมื่อ17 เมษายนในปี 2021 นี้นั่นแหละครับผมและฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็จบที่3ของลีกส่วนการแพ้ครั้งสุดท้ายนะครับรวมทุกรายการของพวกเขาเนี่ยคือการแพ้ในฟุตบอลทากาเดโปรตุเกสในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมเป็นการแข่งขันที่เอสตาดิโอซิดาเดเดโคอิมบราในเกมรอบชิงที่แพ้บราก้าไป2-0ในเกมนั้นไปนะครับผมซึ่งพวกเขานะครับนำความผิดหวังในรอบชิงในตอนนั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันครับและในฤดูกาลนี้เนี่ยเบนฟิก้ามีการเปลี่ยนแปลงประธานสโมสรชั่วคราวครับจากลุยส์เฟลิเป้เวียร่านะครับผมก็ออกไปแล้วก็เป็นลุยคอสตาครับตำนานนักเตะชาวโปรตุเกสนั้นมาเป็นประธานสโมสรแทนครับเมื่อ 9 กรกฎาคมในปี 2021 นั่นเองครับ โดยทางด้านของเบนฟิก้าฤดูกาลนี้ครับผลงานนี้เรียกว่าสุดพีคมากๆในเกมลีกนะครับยิงไปแล้วถึง19ประตูจาก7เกมและก็เสียไปเพียงแค่4ประตูเท่านั้นครับเก็บไป21แต้มเต็มๆในฤดูกาลนี้และก็เป็นจ่าฝูงอย่างไม่ต้องสืบครับเกมแรกเนี่ยเอาชนะมาเรเรนเซ่ไปได้ 2-1 ครับบุกไปชนะเกมที่2เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอารูกาไปได้ 2-0 เกมที่3ครับนี่คือการเอาคืนอย่างสาสมครับบุกไปเอาชนะกิลบิเซนเต้ได้ 2-0 ซึ่งกิลบิเซนเต้ทีมนี้ครับที่เป็นทีมที่เอาชนะเบนฟิก้าได้เมื่อเมษายนที่ผ่านมานะครับผมจากนั้นมาครับเกมที่4เนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะตองดีล่าไปได้ 2-1 เกมที่5เนี่ยบุกไปเอาชนะซานตาคลาร่าได้ 5-0 เกมที่6เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะบอวิสตาไปได้ 3-1 และก็เกมล่าสุดครับสามารถบุกเอาชนะวิตเลียเดกิมาไลส์ไปได้ 3-1 นั่นเองเรียกได้ว่าตอนนี้ครับ7เกมผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ครับลูกทีมของคอเก้เคซุสนั้นความมั่นใจมาเต็มถังแบบแน่นๆเต็มๆแน่นๆเลยนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รอบเพลย์ออฟรอบที่3นะครับผมเอาชนะสปาร์ตักมอสโกจากรัสเซียไปได้ 4-0 ด้วยสกอร์รวม2เกมเอาชนะ PSV ไอโอเฟนไปได้ 2-1 ในรอบเพลย์ออฟและพอเข้ามาสู่รอบแบ่งกลุ่มครับโอเคแหละว่าเกมแรกเนี่ยอาจจะเสมอกับดินาโมเคียฟไป 0-0 แบบไร้สกอร์แต่ก็ได้1แต้มไม่ได้แพ้ใครนะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับสามารถเอาชนะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปได้ 3-0 เรียกได้ว่าบาร์ซ่านั้นเซ็งกลับไปสเปนเลยทีเดียวนะครับผมและก็ตอนนี้เป็นที่2ของกลุ่มตามหลังบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงที่เก็บไป6แต้มเต็มฟอร์มโคตรโหดเลยทีเดียวนะครับผมไม่ต้องแปลกใจครับว่าการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยผลงานจะเป็นอย่างไรจะแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะบาเยิร์นนั้นยิงโหดซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าในเมื่อ2นัดมี4แต้มบาร์ซ่า2นัด0แต้มแบบนี้เบนฟิก้ามีโอกาสเข้าสู่รอบน็อกเอาท์10ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่ามีโอกาสมาถึง 50% แล้วทีเดียวเหมือนกันนะครับผม โดยปีนี้ครับเหล่าผู้เล่นของเบนฟิก้าเนี่ยผลงานก็ดีมากมายครับอย่างนายทวารชาวกรีซคนนี้ครับโอดิเซส วาราโชดิมอสนะครับนายทวารคนนี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆเซฟอุตลุดเลยทีเดียวครับนายทวารคนนี้รวมไปถึงแนวรับอย่างกิลแบโตครับฤดูกาลนี้ลงไป8เกมทำไป2ประตูอาเร็กซ์กิมาโดครับลงไป11เกมทำไปแล้ว1ประตูลูคัสเวเรซิโมครับแนวรับชาวบราซิลเนี่ยลงไปแล้ว10เกมทำไป2ประตูหรือจะเป็นพวกแยนแฟทองเกนที่มีประสบการณ์ที่สูงมากลงไปแล้ว9เกมนิโคลัสโอตาเมดี้ลงไปแล้วถึง10เกมเรียกได้ว่ามีความสดบทเก๋าและก็ความดุดันที่เต็มเปี่ยมมากๆนะครับแดนกลางครับอย่างเอเวอร์ตันครับนี่ก็คือโหตัวริมเส้นที่สุดจี๊ดจำได้ไหมครับในโคปาอเมริกาในครั้งก่อนฟอร์มจี๊ดมากๆมาอยู่กับเบนฟิก้าสวมใส่เบอร์7ลงไปแล้ว12เกมในตอนนี้ครับรวมไปถึงพวกซัวฮิโร่ไมเต้ลงไป7เกมชูอัลมาริโอ11เกมแล้วก็ทำไป2ประตูด้วยนะครับปิตซี่เนมันยาลาดอนยิชนะครับหรือจะเป็นราฟาซิลวาจูเลียนไวเกิลอาเดลตารับพวกนี้ฟอร์มดีทั้งนั้นนะครับรวมไปถึงดาวินนุนเยสครับแนวรุกชาวอุรุกวัยลงไปแล้ว6เกมทำไป4ประตูโรมันยาเลมชุกครับศูนย์หน้าทีมชาติยูเครน9นัดทำไป4ประตูโรดิโกปินโยครับ3นัดทำไปแล้ว1ประตูรวมไปถึงกอนซาโลลามอสก็ผลงานดีครับลงไป8เกมแต่ยังไม่มีสกอร์แต่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมที่ดีมากๆครับ ถึงแม้จะปล่อยตัวลูก้าวาลชิมิตครับไปที่โวล์ฟบวกเนี่ยที่ทำไป2ประตูจาก2เกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นกองหน้าตัวความหวังเนี่ยแต่พอปล่อยไปแล้วผลงานทีมก็ยังดีอย่างต่อเนื่องครับโดยปีนี้ครับทีมของฮอกเก้เฮซุสเนี่ยมีการเสริมทัพมาหลากหลายคนก็ไม่ว่าจะเป็นโรดิโกปินโยจากมาริติโมแบบฟรีๆกิลดิอาสจากโมนาโกแล้วก็เป็นการดึงชูอามาริโอแบบฟรีๆมาที่อินเตอร์มิลานโซอิโลไมเต้จากโตริโนโรมันยาเลมชุกจากเก้งเนมันยาโรดานิชจากมาร์เซย์ยืมตัวมาวาเลนติโน ลาซาโรยืมมาจากอินเตอร์มิลานในตลาดนี้เนี่ยใช้เงินประมาณสัก25 ล้าน5แสนยูโรเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆครับแล้วก็ฟอร์มนั้นสุดโหดมากๆสำหรับเบนฟิก้าทีมนี้เปิดฤดูกาลมาเปิดหัวมาเรียกได้ว่าโอ้โหฟอร์มนั้นแจ่มมากๆเลยทีเดียวครับเห็นฟอร์มเมื่อคืนที่ชนะบาร์ซ่าไม่คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเบนฟิก้ากับฟอร์มสุดคลั่งที่ไร้ความปราชัยเรื่องเด็ด 7 ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ